Spanish ไทยนะครับ ร้านสวยเจ้าของร้านเป็นคนที่ช่วยเราดูเรื่องดีเจภูมิเมนูตั้งแต่สมัยเริ่มต้นทำเลย จนตอนนี้มาเปิดร้านเองสวยมาก อาจารย์กบสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยดูร้านตั้งแต่สมัยโน้นจนทุกวันนี้ทำร้านเองสวยมากนะครับ
ครูภูมิต้องเชียร์ครูนะ
เดี๋ยวผมปักหมุดให้เผื่อใครอยากมาลองทานเป็นอาหารอะไรครับ
เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศสฝรั่งเป็นโปรตุเกสกับอาหารไทย
อ๋อโปรตุเกสไทยนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับ อาจารย์ป๊อปนะครับ ก็ช่วยดูแลดีเจภูมิเมนูตั้งแต่ต้นๆนะครับ หลานๆเล่นอยู่
โครงหมูย่างซอสบาร์บีคิวของ
โอ้ว้าวโอ้ ว้าว ขอบคุณครับ โอ้โห หมูมาทั้งเล้าเลยเนี่ย ปูไปเลยครับพ่อ โอ้เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง ลุ้นดูสิ
โอ้โห
โปรตุเกสแซนด์วิชโอ้โห ไปเอาไหมครับน้องใจ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
อยากดูเฉยๆลุ้นเฉยๆ